การกีฬาแห่งประเทศไทย และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ จัดงานแถลงข่าวเปิดพื้นที่ออกกำลังกายแห่งใหม่ สวนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย เชื่อม สาม สวนใจกลางกรุงให้เป็นหนึ่งเดียว ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมือง สร้างกระแสปลุกให้ประชาชนคนเมืองหันมาออกกำลังกายเพิ่มขึ้น สำหรับผู้มีใจรักสุขภาพ ต้องการสถานที่ออกกำลังกาย หรือพักผ่อนหย่อนใจ สามารถไปใช้บริการสวนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
คือเริ่มแรกเนี่ย กองทุนเนี่ยจะมีงบประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะลงกับการที่ ทำเป็นคลิปทำเป็นวิดีโอทำเป็นป้ายไวนิลทำเป็นป้ายอะไรที่เราเห็นนะคะมันเป็นลักษณะของในเชิงที่เรียกว่าแข็งๆอะนะคะแต่ว่าเราถูก complain เหมือนกันนะคะว่า แล้วก็มีการเรียกร้องจากประชาชนนะคะหลากหลายนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมกองทุนไม่ไม่เอาเงินภาษีบาปนะคะมาใช้เพื่อสุขภาพของประชาชนทั่วไปด้วยนะคะปรากฏว่าเราก็ได้ ได้รับการ approach มาแล้วก็ทางคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยก็เห็นว่าทางกองทุนเองเนี่ยก็ไม่ได้สามารถให้งบประมาณในการที่จะสร้างนะคะเราไม่ให้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะได้สิทธิ์ในการเป็นสวนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะก็คือมันเป็นเหมือนลักษณะของการประชาสัมพันธ์กองทุนเลยก็คือว่าทุกๆคนเนี่ยไม่ใช่เห็นแต่แค่ป้ายแต่ทุกๆคนสามารถใช้สถานที่นี้นะคะได้ทุกคนแล้วก็ฟรีนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์กีฬาต่อไปอะค่ะมาลงอีกเยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีชนิดกีฬาต่างๆนะคะทั้ง แปดสิบเก้า ชนิดกีฬาเนี่ยค่อยๆหมุนเวียนมาแล้วก็ที่สำคัญการทำประชาสัมพันธ์ในเรื่องของต่างๆแม้กระทั่งของกองทุนเองหรือว่าของการกีฬาแห่งประเทศไทยมันก็เหมือนกับแทนที่เช่นสมมุติว่าในช่วงฤดูหนาวอากาศดีๆการกีฬาแห่งประเทศไทยอาจจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะก็สามารถที่จะมาใช้สถานที่นี้ได้เพราะเป็นเหมือนเจ้าของในไปในตัวเพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้เงินของเราในการทำประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็เท่าที่ทราบอะค่ะว่า ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะก็โดยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีอะค่ะท่านก็เล็งเห็นแล้วก็ท่านก็มองว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ดีแล้วก็ท่านก็ร่วมกิจกรรมวิ่งเยอะนะคะแล้วก็โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยท่านก็ชอบไปวิ่งตามที่ต่างๆที่จะเห็นเพราะว่าท่านมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้ามีในเมืองบ้างอะนะคะไม่ต้องสัญจรอะมีอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยท่านจะเห็นเลยว่าจาก population ที่อยู่รอบๆเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้แล้วก็บวกกับตรงที่อยู่ตรงนี้ก็เป็น คนที่ด้อยโอกาสด้วยนะคะมันก็เหมือนหลากหลายแต่ทำยังไงให้คนที่ที่เขาพูดง่ายว่าทำงานออฟฟิศบวกกับคนที่ด้อยโอกาสที่อยู่บริเวณนี้สามารถที่จะมาใช้สถานที่แบบเท่าเทียมนะคะและอันที่สองเนี่ยเราในฐานะกองทุนเนี่ยเราไม่ได้ทำแต่เฉพาะเรื่องเก็บตัวฝึกซ้อมของแข่งจัดแข่งแต่เราทำเรื่องของอุปกรณ์กีฬาอีกนะคะที่จะส่งเสริมสนับสนุนก็เชื่อว่าจากการเริ่มต้นวันนี้นะคะมันก็ไม่ได้ยุติแค่ตรงนี้นะคะมันเป็นการเริ่มต้นทั้งในเรื่องการทำกิจกรรมทั้งในเรื่องการส่งเสริมทั้งในเรื่องการเอาอุปกรณ์กีฬามาให้กับคนที่ด้อยโอกาสในบริเวณนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเหนืออื่นใดก็คือว่าเราได้กระแสตอบรับดีมากจากพวก expat ที่อยู่แถวนี้ซึ่ง expat ที่มาอยู่ในประเทศไทยบริเวณนี้เท่าที่ทราบเนี่ยก็ถึงแสนนะคะ ถึงแสนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าค่ำๆกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาจะออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะแบงคอกเนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่น่าอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่เป็น safety zone ในการที่มาวิ่งบริเวณนี้ค่ะคือด้วยความที่เราเป็นคนที่ทำงานอยู่บริเวณนี้มาก็เกือบยี่สิบปีอะค่ะนะคะเเวลาที่เราจะมาตอนเช้าตรู่เนี่ยนะคะทุกคนต้องรีบมาแต่เช้านะคะเพื่อที่ว่าจะรถไม่ติดแล้วก็ตอนกลับก็โอ้โหก็ต้องรอให้มันมันเย็นจริงๆอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราอยากจะหาที่ออกกำลังกาย สิ่งที่เราเคยเจอด้วยด้วยชีวิตของเราเป็นสิบสิบปีในการใช้ชีวิตในในฐานะคนทำงานธนาคารนะคะนะคะก็เราก็จะพบว่าเราก็จะวิ่งแต่โซนที่เราอยู่เช่นลุมพินีมันไปไหนไม่ได้มันจะข้ามมาตรงจุดเชื่อมอะค่ะเราดูว่ามันมีจุดเชื่อมนะแต่การที่เราจะตัดสินใจข้ามมามันก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเรานะคะ ในขณะเดียวกันลูกเราเรียนอยู่ Topsy Turvy ที่อยู่ตรงสุขุมวิทนะคะเราก็ต้องเดินมานะคะพอพอเรามีโครงการแบบนี้ปุ๊บเราก็มาดูอะค่ะว่ามันเกิดความเชื่อมเลยไม่เชื่อเนี่ยถ้าใครดูคิดง่ายๆนะคะใครเริ่มต้นแต่เช้าหรือตอนเย็นนะคะเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ทะลุยาสูบได้เลยซึ่งก็ขอบพระคุณนะคะสถานที่ก็คือโรงงานยาสูบนะคะที่อนุญาตให้มีการเชื่อมต่อกันเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถเข้ามาแบบนี้ได้นะคะแต่พอมีสวนเนี่ยมันเหมือนกับลิงก์เป็นสามสวนเลยนะคะใครที่จะมีลูกเรียนอยู่แถวสุขุมวิทแถว Topsy Turvy แถวอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถลิงก์กันได้หมดเลยมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์เรื่องเรื่องของการออกกำลังกายแต่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของครอบครัวได้ดีมากค่ะคือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันก็มีกล้องวงจรปิดแต่ว่ามันมีในระยะที่ห่างนะคะก็ได้คุยนะคะกับคนที่เขาได้สัมปทานจากโซนนี้นะคะก็บอกว่าเราจะไม่ทำงานถ้าเกิดมีความเสี่ยงนะคะข้อที่หนึ่งก่อนถ้ามีความเสี่ยงในเรื่องของไอ้ที่จะมีป้ายตกป้ายหล่นป้ายอะไรอันที่สองถ้ามีเรื่องของรถไฟไม่มีการกั้นแผงรถไฟให้ชัดเจนอันที่สามไม่มีการกั้นแผงของรถยนต์อะไรอย่างนี้ค่ะเราจะมีการคำนวณพวกอย่างนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยที่จะมาเสนอให้เรา ให้เรารับประชาสัมพันธ์อย่างนี้ค่ะนะคะคุณก็ต้องทำให้มันเพียบพร้อมนะคะแล้วก็ต้องไม่สร้างภาระให้กับกองทุนไม่ใช่ว่าเราเนี่ยมาลงประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งจ่ายค่า maintenance ค่านู่นค่านี่ค่านั่นเราไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็ถือว่าทำบุญร่วมกันนะคะก็คือว่าจะใส่กล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าทางสื่อมวลชนเนี่ยช่วยกรุณาก็จะสังเกตได้เลยว่าทุกจุดเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดหมดเลยที่ผ่านมามันไม่มีเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่านักวิ่งทั้งหลายโดยเฉพาะสาวๆสาวๆในออฟฟิศเนี่ยนะคะแล้วเขาที่อยู่บริเวณนี้นะคะที่เขาต้องอยู่ทำงานแถวนี้แล้วก็อยู่คอนโดเนี่ยเขาสามารถมาตอนไหนก็ได้นะคะที่เขาสามารถสะดวกเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่มาตอนเที่ยงเป็นไปไม่ได้เพราะเขาทำงานเขาจะต้องมาหลังห้าโมงเย็นหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วก็ถ้ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยทุกคนใจชื้นเราไม่ใช่กล้องกล้องหลอกๆด้วยนะคะเป็นกล้องวงจรปิดอย่างดีค่ะต้องต้องบอกว่าเขาต้องมีการ maintenance ตลอดค่ะเท่าที่เราเจรจากันนะคะแล้วก็ได้รับความกรุณาจากทางจากทางท่านผู้ว่าการนะคะในการเป็นเป็นแม่งานในการทำเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอะไรทั้งหมดเนี่ยค่ะก็พูดง่ายๆว่าเราในฐานะรัฐนะเราก็ขออนุญาตว่าเอาเอาประโยชน์เข้ารัฐหน่อยนะคะก็คือว่าเราก็จะต้องมีเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์นะคะใครที่จะมาใช้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนมันเหมือนกับว่าเราเป็นขอขออนุญาตนะคะก็เหมือนเราเป็นเจ้าของสถานที่นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาประชาสัมพันธ์หรืออะไรติดต่อกองทุนติดต่อการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เลยนะคะที่จะใช้สถานที่ในการทำกิจกรรมอะไรค่ะเราถือว่าเป็นอะไรที่เราเหมือนกับว่าใช้ภาษีของประชาชนเพื่อประชาชนจริงๆค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกๆท่านนะคะที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็ที่อยู่ที่อื่นด้วยแล้วก็สนใจจะมาเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะคะอาหารที่ลุมพินีก็อร่อยนะคะตรงสวนลุมพินีนะคะแล้วก็สถานที่ที่ลิงก์กันไปสุขุมวิทอะไรก็ตามนะคะก็ขอเชิญชวนว่าให้มาใช้นะคะแล้วอย่างที่ท่านผู้ว่าการยาสูบเนี่ยท่านบอกไว้ท่านก็จะมีไม่ใช่แค่เรื่องของวิ่งท่านก็จะมีโรงยิมของท่านนะคะซึ่งจะมีกีฬาชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันนะคะบาสเกตบอลนะคะซึ่งต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีฟุตบอลมีอะไรเยอะแยะเลยที่เราจะทำงานร่วมกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเงินกองทุนก็มาจากเงินของของยาสูบนะคะก็ก็ภูมิใจด้วยกันค่ะ เชิญชวนนะคะเชิญชวนให้มาร่วมกันใช้แล้วติชมได้นะคะการติชมเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งไปที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้นะคะแล้วก็ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อที่ว่าจะให้มีการปรับปรุงอะไรยังไงนะคะก็ขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนช่วยเผยแพร่ตรงนี้ไปด้วยค่ะ